กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ตอนเช้าๆนะครับนะ เจ็ดแปดโมงเช้านะครับเพิ่งตื่นเลย เราก็จะมาหาเงินกันช่วงเช้าๆนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฮะนะครับ ขอไปที่นะครับ สูตรตัวนี้ฮะสูตรรูปแบบใหม่ฮะที่มีชื่อว่าสูตร เอส เอ นะครับ ก็จะคำนวณอัตราชนะของแต่ละห้องนะครับ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ฮะยกตัวอย่างห้องนี้ฮะอัตราชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้อง เอส ศูนย์ สอง นะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเลยนะครับ โอเค ห้อง เอส ศูนย์ สอง ครับ อ่ะเข้าห้องไป นี่นะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับ โอเคฮะ ห้อง เอส ศูนย์ สอง ฮะ ตานี้นะครับ สูตรบอกให้ไปที่แดง Banker นะครับ เพราะฉะนั้นฮะ ผมขอไปที่แดง Banker เลยนะครับนะ เอาทุนมาเพียงแค่ ห้าร้อย บาทนะครับนะ เดี๋ยวเราจะทำกำไรให้ถึงหลักหมื่นให้ดูกันนะครับนะ ขอไปที่แดง Banker ห้าร้อย บาทครับ ตานี้ อ่า ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ระหว่างแปรงสีฟันกับมือถือเนี่ย ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยครับ จับมือถือก่อนแปรงสีฟันอยู่แล้วนะครับ แทนที่คุณจะเอาเวลาว่างๆนะครับ สามสิบนาทีเนี่ยนะครับ เอาไป เอาไปทำอย่างอื่นนะ เคลียร์เฟซ เคลียร์ไลน์นะครับ เอามาหาเงินดีกว่านะครับนะ ขั้นต่ำฮะ ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีคุณก็มีรายได้แล้วนะครับ นี่ฮะ ไม้แรกป๊อกเก้าครับ บวกไปเรียบร้อย อ่า นี่นะครับ บวกไปเรียบร้อยนะฮะ ไม้แรกนะครับ อ่า ตอนนี้ฮะ สูตรนะฮะ คำนวณนะครับ ให้ไปต่อที่แดง Banker โดยที่เราไม่ต้องจดฮะ ระบบจะทำการจดให้เราอัตโนมัติ นี่นะครับ โอเค ตอนนี้สูตรบอกให้ไปที่แดง Banker ผมขอไปที่แดง Banker เลยนะครับ หมดหน้าตักเลย ทำไมผมถึงกล้าเล่นแบบนี้ฮะ ผมค่อนข้างมั่นใจในสูตรตัวนี้พอสมควรนะครับ เพราะผมทำกำไรจากสูตรตัวนี้มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ การันตีจากสมาชิกในกลุ่มกว่า สี่ถึงห้าพัน คนนะครับ ที่ใช้สูตรตัวนี้เป็นแนวทางเพื่อกันเพื่อใช้ทำกำไรให้กับตัวคุณเอง โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่กันก่อนนะครับ ตาแรก อ่า ตา ตานี้ โอเค น้ำเงินสี่แต้มฮะ แดงเท่าไหร่ครับ อ่า แดงป๊อกเก้าอีกแล้วนะครับ บวกอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราบวกมาที่สองไม้ติดแล้วนะฮะ ดูฮะ สูตรจากคำนวณให้ไปอัตโนมัติ ตอนนี้สูตรยังคงบอกให้ไปต่อที่แดง Banker ฮะ เพราะฉะนั้นนะครับนะ เราไม่รอช้าครับ ไปต่อที่แดง Banker เลยนะครับ อ่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ ผมค่อนข้างมั่นใจในสูตรตัวนี้ฮะ เลยอยากจะมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูนะครับ ผมบอกเลยนะฮะ บางคนเงินเดือนไม่พอใช้นะครับ เราสามารถหารายได้เสริมจากตรงนี้ได้นะฮะ สมาชิกบางคนของผมเนี่ยนะฮะ ในกลุ่มของผมเนี่ย แทบไม่ต้องใช้เงินเดือนในแต่ละเดือนเลยนะครับ ใช้เงินจากตรงนี้เอา ผมต้องบอกตามตรงฮะว่ามันเป็นตัวช่วยในการทำกำไร ที่เจ๋งพอสมควรนะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันฮะ โอเคฮะน้ำเงินหกแต้มฮะแดงเท่าไหร่ครับ โอเคแดงป๊อกเก้าอีกแล้วฮะตอนนี้เราบวกมาที่สามไม้แล้วนะครับโอเคนะฮะ นะฮะทุนหลักร้อยนะครับนะห้าร้อยบาทตอนนี้เราอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทแล้วนะครับจริงๆผมสามารถพอได้นะครับนะแต่ผมจะสาธิตสูตรตัวนี้ให้ทุกๆท่านได้เห็นนะครับว่าเจ๋งแค่ไหนนะฮะผมจะทำกำไรหลักหมื่นให้ทุกท่านได้ดูนะครับโอเคตอนนี้ฮะสูตรคำนวณนะฮะให้เราอัตโนมัติฮะโดยที่เราไม่ต้องจดฮะสูตรบอกให้ไปที่แดงฮะเพราะฉะนั้นขอไปที่แดง สามพันเจ็ดร้อย บาทครับผมนะ โอเคฮะ สามพันเจ็ดร้อย บาทโอเค จัดไปฮะ ผมต้องบอกตามตรงฮะว่าคุณไม่ต้องไปวิเคราะห์ไพ่ให้ปวดหัวไม่ต้องไปอ่านไพ่ฮะเพียงแค่คุณเล่นตามสูตรนะครับคุณก็มีกำไรในแต่ละวันในแต่ละรอบแล้วนะฮะใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีต่อวันนะครับอยากให้ดูคลิปนี้ให้จบฮะแล้วคุณจะกระจ่าง เองนะครับนะโอเคฮะแดงหกครับได้อยู่นะครับนะโอเคฮะบวกอีกแล้วนะครับตอนนี้เราบวกมาที่ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบแปด บาทแล้วนะครับเราบวกมาสี่ไม้นะฮะนี่นะครับสำหรับใครที่สนใจสูตรนี้นะฮะให้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่า สี่สี่ นะครับหรือว่าพิมพ์คำว่าขอรับสูตรนะครับนะ ลองใช้ดูฮะแล้วคุณจะรู้ว่าตัวนี้มันเจ๋งแค่ไหนนะครับ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฮะเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะครับนะขอไปต่ออีกไม้หนึ่งเลยแล้วกันนะครับนะ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทฮะไปที่แดงนะครับนะโอเคฮะนี่ฮะสูตรคำนวณให้อัตโนมัติฮะเพราะฉะนั้นฮะเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะฮะทุนหลักร้อยนะครับนะจะทำกำไรให้ผมได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกัน อ่ะ น้ำเงินกี่แต้มฮะเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคฮะ น้ำเงินสามแต้มครับผมแดงป๊อกเก้าครับเนี่ยเห็นไหมฮะห้าร้อยนะฮะตอนนี้เราบวกมาที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบห้า บาทแล้วนะครับนะสูตรตัวนี้เจ๋งมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับนะให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับหรือว่าติดต่อสอบถามได้นะครับนะยินดีให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ